หกข้อพื้นฐานในการสร้างเรขาคณิต ข้อที่หก การสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ กำหนดให้จุด P เป็นจุดบนเส้นตรง เอ บี ดังรูป นั่นคือเราจะสร้างเส้นตั้งฉากที่จุด P ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี เราจะใช้วงเวียน วางที่จุด P และให้ตัดกับเส้นตรง เอ บี ทั้งสองข้าง จากนั้น เราก็วางจุด วางวงเวียนที่จุดตัด และกะประมาณ ว่าเส้นตั้งฉากจะตกที่ประมาณไหน น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ลาก เส้น ให้สัมผัสให้อยู่ตรงนี้ และฝั่งนี้ก็เหมือนกันจุดตัดฝั่งนี้ แล้วก็ลาก เส้นขึ้นไป เมื่อได้จุดตัดใหม่ แล้วก็ลากเส้นตรงให้ผ่านจุดนั้นกับจุด P ซึ่งได้เส้นตั้งฉาก จากจุด P โดยตั้งฉากกับ เอ บี แล้ว ต่อมาเราก็สามารถตรวจสอบได้อีกว่าเส้นของเราตั้งฉากกันจริงๆหรือเปล่า โดย วางที่จุด P และให้ ให้ตัดกับเส้นตรงทั้งสามเส้น เหมือนข้อก่อนหน้า เมื่อได้ทั้งสามเส้นแล้วเราก็วัดระยะ จุดตัดสองจุด เราจะเอาฝั่งขวาก่อนไปสัมผัสกับเส้นตั้งฉาก จะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็เราก็เอาระยะนี้มาตั้งที่จุดฝั่งซ้าย ต่อมาตัด ถ้ามันตัดกันที่จุด เส้นตั้งฉากพอดีแสดงว่า เส้นของเราตั้งฉาก ครับ ขอบคุณครับ